กราบสวัสดีผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Effect Statue กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งฮะเป็นวิธีการ craft ของแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆฮะอย่างอันนี้เขาบอกว่าเป็นรูปปั้นนมใช่ไหมอันเนี้ยไอ้นมอันเนี้ยมันมีผลเหมือนกับถังนมเลยก็คือแค่เราไม่ต้องไปตักถังนมบ่อยๆอ่ะแล้วก็อันต่อมาจะเป็นผลของพวกแบบขวดยาเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยจะมีผลแตกต่างกันแล้วก็คือเหล็กจะมีผลหนึ่งนาทีฮะแล้วก็ทองจะมีผลสามนาทีแล้วก็ diamond จะมีผลห้านาทีและสุดท้ายจะเป็น Nether อันนี้จะมีผลสามนาทีหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผลมันลดลงจาก diamond ก็คืออันนี้มันเป็นเครื่องรางนะฮะสามารถพกไปไหนมาไหนได้เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าจะได้เห็นภาพกว่าฮะเรามาเริ่มจากอันแรกฮะนั่นก็คือนมนี่สูตรครับตามนี้เลยก็คือมันมีสามระดับอะแป๊บหนึ่งนะนี่ครับเหล็กแล้วก็ทองแล้วก็เพชรฮะไปเดี๋ยวพาไปดูว่าสามระดับมันแตกต่างกันตรงไหนบ้างฮะนี่ฮะโอเคผลของนมก็เอาจริงๆอ่ะผลของนมมันคือไอ้ถังนมนี้เลยฮะก็คือผลแบบเดียวกันเลยคือลบเอฟเฟกต์ฮะโอเคอันแรกแล้วก็อันที่สองเฮ้ยสังเกตข้างจอนะฮะอันที่สองมีเพิ่มความอิ่มด้วยนะก็คือเหมือนเรากินอาหารฮะโอเคแล้วก็โอ้อันนี้ถ้าเป็นระดับเพชรเพิ่มความอิ่มแล้วก็เพิ่มเหมือนเพิ่ม regen เลือดด้วยนะโอเคเลยโอเคโอเคโอเคแล้วก็ต่อมานี่คือระดับ Nether ฮะ Nether มันจะเป็นเครื่องรางเป็นเครื่องรางที่แบบเอาไว้ใช้พกไปไหนมาไหนอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเคสามารถกดใช้ได้โดยการกดค้างไว้ฮะปึ๊บนี่ฮะแค่นี้เสร็จแล้ว <laughs> อันนี้คือผลนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด game mode แล้วก็ไปเอาขวดพิษมาให้ดูดีกว่าฮะโอเคนี่ฮะขวดพิษเงียบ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 นี่แล้วก็ใช้นมนี่มันลบเอฟเฟกต์อย่างนี้เลยฮะก็คือมันพกไปไหนมาไหนได้สะดวกมากคือใช้แทนถังนมไปเลยฮะถือว่าดีนะโอเคนี่ฮะอันแรกอันนี้คือสูตร craft นะโอเคตามนี้นะครับผมไปเราไปดูอันแรกกันเป็นอันแรกไปแล้วสิอันแรกคือนมฮะส่วนอันที่สองจะเป็นน้ำยาล่องหนนี่ฮะก็สูตรครับก็ตามนั่นแหละ <laughs> โอเคฮะเราไปดูกันหน้าตานี่โอเคไหนดูซิเอ๊ะ นี่ฮะ อ๋อ พอกดใช้แล้วเราก็จะล่องหนอย่างนี้เลยนะ กี่นาที หนึ่งนาทีนะฮะ ขั้นแรก ส่วนต่อไปสีทองจะเพิ่มเป็น สาม นาทีฮะ แล้วก็ระดับเพชรจะเพิ่มเป็น ห้า นาทีนะฮะ ก็คือนานขึ้นนั่นแหละ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้เครื่องรางให้ดู อุ้ย ผิดเครื่องราง นี่ฮะ เครื่องราง ก็ล่องหนเหมือนกันเห็นไหม โอเค ไปกันต่อฮะ ต่อไปจะเป็นสายล่อฟ้านะ นี่ฮะ เป็นสายล่อฟ้า อันนี้จะไม่มีเครื่องรางนะครับผม เป็นไอเทมที่ปรับสภาพอากาศ โอเค นี่ฮะ หน้าตา อ่า เป็นรูปเมฆอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวลองกดใช้ อ๋อ พอกดใช้แล้วฝนตก โอ้ พายุเลย อ๋อ กด เหมือนมันจะแบบกดซ้ำวนได้เรื่อยๆนะ โอเค เนี่ย เห็นไหม แล้วก็ Thunder แล้วก็ Clear อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม Rain Thunder Clear โอเค เหมือนกันฮะ ก็คือสภาพอากาศฝนตก แล้วก็พายุ แล้วก็เคลียร์ แล้วก็กดใช้ได้เรื่อยๆด้วยนะ เนี่ย เห็นไหม คือกดใช้ได้เรื่อยๆฮะ เอาง่ายๆคือสามอันเนี้ย ไม่ต่างกัน แค่ใครชอบรูปแบบไหนก็ใช้แบบนั้นไปนะฮะ เอ้ย ผมเพิ่งสังเกตนะ มันมีแสงวิ้งวิ้งอย่างนี้ด้วยนะเนี่ย โอ้สวยใช้ได้เลยฮะ ไป ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย Sun and Moon Sun and Moon ใช้เป็นนาฬิกานะ ถ้าใช้เป็นนาฬิกานี่เดาไว้ก่อนเลยว่ามันปรับเวลาแน่ๆ นี่ครับ ไหนดูสิ อ่า Sunset Night Midnight โอ้ นี่ฮะ Day อ่า ก็คือปรับเวลาวนไปเรื่อยๆฮะ คล้ายๆกับสภาพอากาศนะ เหมือนกันเลยฮะ เหมือน เหมือนกันกับสภาพอากาศนะ สามอัน ไม่ต่างกันเลยฮะ ต่างกันแค่รูปร่างเท่านั้นเอง ไปกันต่อ ต่อไปเป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับผม ไฟอันนี้มีเครื่องรางด้วยนะ โอเค ไปดีครับ สามระดับหน้าตาเหมือนกันเลยนะ แต่มันมีเอฟเฟกต์แบบ ผมชอบเอฟเฟกต์ไอ้วิงวิงนี่มากเลย เออ ถ้าเป็นตอนกลางคืนน่าจะสวยหรือเปล่านะ แต่ผมขอปรับเป็นกลางคืนดูหน่อย นี่ครับ โอ้โห ระยิบระยับ ระยิบระยับเลย นี่ครับ โอเค เอฟเฟกต์ก็อย่างที่รู้กัน หนึ่งนาที สามนาที ห้านาที แล้วก็เครื่องราง สามนาที เป็นแบบพกพา เครื่องรางเนี่ยใช้ได้เรื่อยๆเลยนะ ไม่มีค่าความคงทนนะครับผม โอเค นี่ครับ เห็นไหม ไม่มีค่าความคงทน โอ้ ดีมากเลยอะ <laughs> ดีมากเลยฮะ กันไฟ ห้านาที เอ้ย กันไฟ สามนาทีฮะ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปเป็น โอ้ นี่ฮะ สเต็ง เครื่องรางที่บวก ไอ้นี่ฮะ บวกความแรงในการโจมตี นี่ โอเค นี่คือผลนะ โจมตีแรง ส่วนเครื่องรางก็เพิ่มเป็นสามนาทีปะแป๊บหนึ่ง เออ เหมือนจะไม่ติดนะ <laughs> ไม่ติด ไม่ติด แต่ผมขอเคลียร์เอฟเฟกต์ก่อน อ่า นี่ฮะ สามนาที โจมตีแรงขั้นหนึ่ง โอเค ขั้นหนึ่ง อ๋อ ถ้าเป็นรูปปั้นเป็นขั้นสอง อ๋อ โอเค มากดจากรูปปั้นดีกว่า แต่เครื่องรางมันก็ไม่ได้แย่ไง เครื่องรางมันได้พกพา แบบสมมุติว่าเราไปไหนมาไหนมันก็ได้พกพาไปอ่ะ มันสะดวกกว่านะ ถ้าเป็นเครื่องราง เออ เดี๋ยวผมขอลองอันนี้หน่อย นี่ฮะ เห็นไหมอาหารเด้ง <laughs> โอเค มันเพิ่มอันนี้ด้วยจริงๆฮะ มันเพิ่มหลอดอาหาร โอเคฮะ ไปกันต่อ ต่อไปจะเป็น นี่ฮะ เป็น slow fall อันนี้เป็นกันตก มีทั้งแบบเป็นรูปปั้น แล้วก็มีทั้งแบบเป็นเครื่องรางฮะ นี่ เดี๋ยวให้ดูปรึบปรึบโอ้เอ้ย เดี๋ยวนะ เอาจริงๆนะ frame rate แอบร่วงนิดนึงนะเนี่ย คนดูไม่น่าจะเห็นนะ คนดูไม่น่าจะเห็น แต่ผมเล่นเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า frame rate มันร่วงอ่ะ น่าจะเป็นเพราะไอเอฟเฟกต์ระยิบระยับมันเนี่ย โอเคฮะ แล้วก็เดี๋ยวกดใช้งานให้ดูฮะ นี่ล่อน โอเค เนี่ย อ่า เฮ้ยสามสิบนาทีเหรอ โอ้ล่อนสามสิบนาทีฮะ เดี๋ยวเริ่มจากอันแรกนะ อันแรกห้านาที อันที่สองเก้านาที อันที่สามสามสิบนาที ต่างจากพวกนี้นะ พวกนี้มันแค่สูงสุดแค่ห้านาทีฮะ แต่ก็อย่างว่าแหละ เอฟเฟกต์การตกมันไม่ได้ใช้งานเขาเรียกว่ายังไงนะ มันไม่ได้แบบมีผลอะไรกับเกมขนาดนั้นอะไอการตก แต่มันก็มีแหละมั้ง เวลาลงถ้ำอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นนี่ฮะ เป็นหายใจใต้น้ำนี่ฮะ น้ำยาหายใจใต้น้ำอ๋อ เป็นโลมานะครับผม เป็นรูปปั้นโลมา นี่ครับ หายใจใต้น้ำยี่สิบนะสามสิบนาที โอ้โหเอ้ย เริ่มแหลกแล้ว <laughs> เริ่มแหลกจริงนะ <laughs> เริ่มแหลกแบบรู้สึกได้ฮะสามสิบนาที อ๋อ เหมือนไอ้นี่ฮะ เหมือนผลของ slow fall เลย นี่ครับ โอเค หายใจใต้น้ำสามสิบนาที นานมาก แล้วถ้าเป็นเครื่องรางล่ะ เครื่องรางหายใจใต้น้ำสามนาที แต่ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันกดใช้ได้เรื่อยๆฮะ ถ้าเป็นเครื่องรางอ่ะ โอเค ไป ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นนี่ฮะ เป็น โอ้ ป้องกันฮะ โอเค ไหนดูหน่อยซิไหนดูหน่อยซิป้องกัน ไหน อ๋อ เป็นรูปแบบนี้ฮะ เป็นรูปถือโล่ฮะ โอเค เริ่มจากอันแรก นี่หนึ่งนาที ป้องกันหนึ่งนาที ขั้นสองนะ แล้วก็สามนาที แล้วก็ห้านาทีฮะ โอ้โห นานจัด ต่อไปเป็นที่ขุดนะ ใช้เป็นบีคอนฮะ โอเค โอ้โห เริ่ม เริ่ม เริ่มแหลกแล้วจริงนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เริ่มเริ่มแหลกแล้วจริงๆ พอรูปปั้นเยอะเริ่มแหลกจริงๆ ไม่ได้คิดไปเองด้วย โอเค นี่ครับ ที่ขุด โอเค นี่หนึ่งนาที เครื่องรางกดไม่ติด แสดงว่าเครื่องรางเป็นแค่ขั้นหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ จริงด้วยฮะ ขุดเร็วขั้นที่หนึ่ง แต่ถ้ากดรูปปั้นจะได้เป็นขุดเร็วขั้นที่สอง โอ้โห เร็วกันแบบเห็นได้ชัดเลยฮะ นี่ สามนาที นี่คือหน้าตารูปปั้นนะครับผม โอ้โห อย่างแหลกเลย แหลกจริง และก็ต่อไป นี่ครับ เป็นน้ำยารีเจน นี่ฮะ ฟื้นฟูต่อเนื่อง โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน วางแหมะเข้าให้ โอเค นี่ครับ โอ้โห แหลกจริง แหลกจริง ตอนนี้คือแหลกมาก ขนาดไม่ได้เปิดแสงเงานะเนี่ย โอเคฮะ อันแรกก็เหมือนเดิมนั่นแหละ สามนาที โอเค นี่ อ๋อ มันไอ้นี่ฮะ มันเพิ่มหัวใจ อ๋อ ใช้ได้เรื่อยๆเหรอ เพิ่มหัวใจเป็นสี่ช่องแล้วฮะ หกช่อง แปดช่อง อ่า ได้สูงสุดแปดช่องนะครับผม แถมใช้งานได้เรื่อยๆด้วยฮะ โอ้ อย่างนี้ก็สบายเลยดิ ก็แค่แบบอย่าให้ cooldown มันหมดอ่ะ อย่าให้ cooldown มันหมดเกินสามนาทีอ่ะ เราก็คอยกดใช้เรื่อยๆอย่างเงี้ย อ่ะ สู้มอนเสร็จก็กดใช้ทีนึง สู้มอนเสร็จก็กดใช้ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไป ไปดูอันต่อไป ต่อไปจะเป็นอันนี้ฮะ กระต่าย อันเนี้ยจะพิเศษหน่อยนึง คือถ้าเป็นรูปปั้นเนี่ย ถ้าเป็นรูปปั้นจะใช้น้ำยากระโดดสูงฮะ แต่ถ้าเป็นเครื่องรางจะใช้เป็นน้ำยาคล่องแคล่วฮะ อันนี้จะต่างจากชาวบ้านเขาหน่อยนึง เพราะว่าถ้าเป็นอันอื่นน่ะจะใช้อันเดียวครับทั้งสองอันเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหรือเครื่องรางฮะ นี่ครับหน้าตา โอ้โหโหแหลกมากเอาจริงๆ แหลกจริงแหลกจัง ไหนมาดูดิ เครื่องรางกดใช้ เครื่องรางจะได้ speed ขั้นที่หนึ่ง สามนาทีนะครับผม และรูปปั้น รูปปั้นจะได้เป็น speed ขั้นที่สอง โอเค นี่ครับ โอ้ speed สามสิบนาทีนะ ถ้าเป็นระดับเพชรเนี่ย สามสิบนาที อยู่ยาวๆไปเลย แทบไม่ต้องเติมเลยฮะ ครับทีเดียวจบ โอ้โห แต่แหลก อันนี้ผม ผมคิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกแล้วแหละ <laughs> ว่ามันแหลกมากครับตอนนี้ อันสุดท้าย อันสุดท้ายจะเป็น Night Vision ฮะ เป็นมองในที่มืดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าตารูปปั้นกันฮะ วางแหมะ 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 นี่ครับ เป็นรูปลูกตาฮะ แล้วก็เดี๋ยวลอง นี่ครับ มองเห็นในที่มืด สาม นาที อันนี้ หนึ่ง นาที เอ้ย อ๋อ ห้า นาที แล้วก็อันนี้ เก้า นาที สิบ นาที แล้วก็อันนี้ สามสิบ นาทีฮะ มองเห็นในที่มืด สามสิบ นาทียาวๆไปฮะ แทบไม่ต้องเติม แต่ตอนนี้คือแหลกจริงนะ ไม่ได้คิดไปเองด้วยฮะ เดี๋ยวผมเปิด เอ ฟ พี เอส ให้ดูดีกว่า นี่ครับ สังเกตทางจอนะ เอ ฟ พี เอส สิบสอง สิบสาม สิบสี่ โอม เอฟ พี เอส ร่วงหนักมาก เดี๋ยวหันมาฝั่งนี้ให้ดู นี่ฮะ โอ้โหร่วงร่วงแบบ โอ้ร่วงร่วงยับอะไม่ถึง สามสิบ เอฟ พี เอส โอ้โหเยี่ยงแหลก โอ้โห ดูดิ โอเคผมสำหรับ Addon Effect Statue ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม และก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย